สวัสดีครับ ต้อนรับสายลมหนาวกัน คลิปนี้ก็ทำมาเพื่อตอบ พี่น้องคนนี้เลยนะครับ ตามภาพเนี่ยฮะ โดยเฉพาะ ก่อนอื่นก็ผมก็ขออนุญาตตอบข้อแรกก่อนนะครับ ตามลูกศรชี้คนทำคลิปนี้ชื่อดนนะครับ ไม่ใช่ชื่อดอนก็แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วแต่ถนัดจะเรียกฮะ เห็นคอมเมนต์ในหลายๆคลิป แล้วทราบว่ามีอีกหลายๆคนหลายๆท่านที่ได้เฝ้าลุ้นความเย็นในฤดูหนาวที่เข้ามา โดยเฉพาะพี่น้องกทมกรุงเทพมหานครนะฮะ แล้วก็ทางภาคกลางตอนล่างนั้นนะฮะ ก็ใครอยากจะสัมผัสความเย็นที่ต่ำกว่า 20 องศาในหน้าหนาวแต่ละปีสักครั้งหนึ่งนะฮะ เอาเป็นว่าผมจะเล่าเรื่องสายลมหนาวให้พี่น้องฟังดังนี้ครับ โดยเน้นในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเป็นเมืองหลวงแล้วก็ถ้าเกิดหนาวกรุงเทพเนี่ยก็คงจะหนาวเย็นไปทุกภาคนะครับ พี่น้องดูภาพกราฟสิครับ จะเห็นว่าปีนี้ประเทศเราเนี่ย ลานีญ่านั้นมาเยือนตั้งแต่เดือนกรกฎาคมแล้วนะเห็นไหมครับ แต่ก็เข้าสู่ภาวะดังกล่าวเต็มตัวนะแล้วก็เริ่มแรงขึ้นในกลางเดือนสิงหาคม 2563 ที่ผ่านมานี่เองหลังจาก เข้าสู่ภาวะลานีญ่าเต็มตัวแล้วจากภาพกราฟจะเห็นว่าเราจะต้องเจอลานีญ่าเข้มข้นหรือแบบแรงๆได้นะฮะ ในภายในปลายเดือนธันวาคมก็คือเดือนหน้านี่เองนะฮะคาบเกี่ยวมกราต้นปี 64 นะฮะ ดูสิครับดูเลขถ้าลบถึง 1 กว่าๆเอง แต่จริงๆแล้วผลกระทบของมันก็เริ่มแสดงให้เห็นตั้งแต่ปลายกันยาเดือนกันยาหรือต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ เพราะอะไรครับก็เพราะว่าฝนนั้นก็เริ่มมาพายุเริ่มเฮโลสารพีจรลีเกิดขึ้นอย่างกับลูกน้ำยุงลายยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ พี่น้องจำกันได้ไหมครับ การที่มีปริมาณฝนที่มากในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาฮะ ก็มาดูสถิติอุณหภูมิ ต่ำสุดของกทมกันเลยนะฮะนี่ผม จาก สถานีดอนเมืองนี่ฮะบันทึกไว้ที่สถานีดอนเมืองนะฮะแต่ละวันทั้งเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับคิดเฉลี่ยอยู่ในระดับ 24 องศาเองนะครับพี่น้องดูที่อุณหภูมิต่ำสุดของกทมนะครับที่ผ่านมาโดยเฉพาะช่วงสัปดาห์ปลายเดือนที่โมลาเบนะฮะจะขึ้นฝั่ง พี่น้องจำได้ไหมครับเราได้รู้สึกสัมผัสความเย็น กันจนรู้สึกผิดปกติได้เลยนะฮะตอนพายุโมลาเบจะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยฮะเพราะมันเป็นพายุลูกใหญ่ เพราะเหตุว่ามวลอากาศเย็นบางส่วนนะถูกดูดดึงลงมาข้างล่างโดยแรงพายุในขณะที่พายุเคลื่อนเข้าฝั่งเวียดนามนะฮะเมื่อนำสถิติอุณหภูมิตุลาคมเมื่อเดือนที่แล้วปี 63 เนี่ยไปเทียบกับเดือนตุลาคม 2518 จะเห็นเลยนะครับว่าเฉลี่ยต่ำสุด ใกล้เคียงกันมากนะครับ2ปีนี้ ปีนี้กับปี 2518 ฮะแล้วก็ต้องมีคำถามแน่เลยพี่น้องอ้าวแกทำไมแกไปเทียบกับปี 18 ล่ะปีอื่นเยอะแยะใกล้ๆไม่เทียบเคียงก็เพราะอะไรล่ะครับก็เพราะว่าในปี 2518 นั้นเป็นปีที่ประเทศไทยก็เผชิญกับลานีญ่าเข้มข้นเหมือนกัน เหมือนกับปีนี้ครับแล้วก็เป็นปีที่หนาวเย็นสุดๆในรอบเกือบ100 ปีของกทมเลยทีเดียวและตุลาคมปี 63 นี้ หากย้อนดูสถิตินะฮะดูสถิติย้อนกลับไปก็จะมีอุณหภูมิต่ำเฉลี่ยที่น้อยกว่าหรืออยู่ในระดับ top five เมื่อเทียบกับตุลาปีไหนๆในรอบ 40 ปีที่ผ่านมาเลยครับก็คือผมยกตัวอย่างปีนี้ก็คือมันก็ต้องไปเทียบกับปี 18 ฮะเพราะว่าปีใกล้เคียงนี้ตุลาคมที่ผ่านๆมาก็ไม่หนาวเย็นเท่าปีนี้ อุณหภูมิไม่ต่ำเท่ากับปีนี้นะครับพี่น้องก็เลยเอามาเปรียบเทียบให้ดูก็เท่านั้นเองก็จะเห็นว่า2ปีนี้ไม่ค่อยแตกต่างกันเลยนะครับผิดถูกไงกราบขออภัยด้วยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าผลของลานีญ่าเนี่ยสามารถส่งผลอิทธิพลต่ออุณหภูมิโดยเฉลี่ยของพื้นโลกได้มากเลยทีเดียวแต่พอเข้าเดือนพฤศจิกายนมาแล้วเนี่ยมาได้สักพักหนึ่งนะครับพี่น้อง เนื่องจากปริมาณฝนก็เริ่มลดลง แล้วประกอบกับพายุเนี่ยที่เข้ามาเป็นสายๆเป็นโหเป็นเหมือน เป็นแบบเฮโลสารพีก็หมดลงนะฮะแล้วก็อย่างที่เคยบอกไว้ในคลิปที่ทำมาที่ผ่านๆมาเมื่อพายุไม่มาก็จะไม่มีตัวดึงตัวดูดฮะ เร่งมวลอากาศเย็นลงมาความร้อนความอบอ้าวก็กลับมาโดยพลันอย่างรวดเร็วดังสภาพธรรมชาติพื้นที่บ้านเราคือพื้นที่ร้อนชื้นฮะ ใกล้เส้นศูนย์สูตรของไทยเรานั่นเองนะครับก็ไม่ได้แปลกใจอะไรฉะนั้นสิ่งที่เราจะลุ้นได้หรือชะเง้อคอ ยืนรอมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเนี่ย ก็คือวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็ได้เริ่มแผ่ลงมาแล้วครับ ซึ่งน่าจะทำให้อากาศเย็นลงได้ทั่วกันในตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานและภาคกลางนะรวมถึงกทมแต่จะได้แค่ไหนมาดูกันเลยนะครับพี่น้อง จากรูปที่เห็นนะครับโมเดลพยากรณ์นะฮะ พี่น้องคาดการให้ศูนย์กลางความกดอากาศสูงในวันที่ 29 ต่อเนื่องวันที่ 30 พฤศจิกายนแถวไซบีเรียนะครับมีค่าประมาณถึง 1,052 เลยนะครับเฮกโตพาสคาลนะครับซึ่งไม่บ่อยนักนะครับที่จะเห็นค่าสูงระดับนี้ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับก็เคยพี่น้องรับทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเท่าที่ผมเห็นมาจากปีก่อนๆและเทียบเคียงเมื่อ 4-5 วันที่ผ่านมาค่าไม่ค่อยขยับเปลี่ยนแล้วฮะอยู่ประมาณนี้มาโดยตลอด ครับก็คือสูงกว่า มีค่าสูงกว่า หลายๆเดือนแล้วก็ปีที่ผ่านมาก็เป็นอันสรุปด้วยตนเองว่าลักษณะแบบนี้ก็คือมีความหนาวเย็นแรงเป็นพิเศษ ที่ต้นทางกำเนิดนะฮะเพราะยังไงพลังเย็นอันเนี้ยมันก็ต้องไหลลงมาหาพื้นที่ร้อนแน่นอนแต่จะมามากน้อยแค่ไหนก็ หรือจะมามากมายเสิร์ฟให้ถึงหน้าบ้านพี่น้องกทมได้ฟินกันหรือไม่อยู่ที่อันนี้นะครับพี่น้องอยู่ที่อันนี้ด้วยครับพี่น้องดูคลิปครับ ปีนี้ก็เป็นอีกปีที่อุณหภูมินะฮะน้ำทะเลซีกเหนือของแปซิฟิกเนี่ย ร้อนเป็นกรณีพิเศษนะฮะพี่น้องดูทางเหนือนะครับ พิเศษกว่าปกติส่งให้อะไรครับส่งให้ลมตะวันออกหรือลมสินค้าที่พัดเป็นปกติชั่วนาตาปีมาทางทิศตะวันตกมาทางบ้านเราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะพัดแรงได้มากกว่าเดิมนะครับ มันก็พัด แล้วลมนี้ก็พร้อมจะพัดตัดขาลมหนาวที่มามากกว่าปกติเช่นกันนะครับแต่อุณหภูมิผิวน้ำทางด้านมหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์ก็ยังร้อนกว่าปกติอยู่ดีครับว่ากันว่ามันอาจทำให้สามารถเกิดหย่อมความกดอากาศต่ำไปจนถึงพายุขึ้นมาได้ซึ่งหากมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุเกิดขึ้นบริเวณแล้วดังกล่าวแล้วก็จะสามารถดูดลมบังลมตะวันออก อีกทั้งยังสามารถดึงดูดให้ลมหนาวพุ่งเข้ามาด้านล่างได้โดยตรงนะฮะฉะนั้นต้องจับตาดูสภาวะอากาศแบบนี้ให้ดีไปอีกสักระยะหนึ่งนะฮะน่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนว่ามันเป็นยังไงถ้าเกิดตามนี้แล้วครับสรุปแล้วกทมจะหนาวมากหนาวน้อยฮะ ก็อยู่ที่อะไรนะครับพี่น้องหนึ่งถ้าความกดอากาศจากไซบีเรียที่ยังคงความแรงระดับ 1052 เนี่ยและไหลลงมาโดยไม่ถูกตัดขาจากลมตะวันออกมากนะก็มีสิทธิ์ทะลุทะลวงถึงหน้าบ้านพี่น้องกทมให้ฟินตามฝันได้สบายๆเลยนะครับซึ่งโอกาสนี้ ก็ยากพอสมควรนะครับถ้าพูดถึงถ้าลมตะวันออกแรงขนาดนี้ 2 ถ้ามีพายุเกิดขึ้นในด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์อีกฮะหมายถึงมีพายุขึ้นมาอีกนะอันนี้ได้หนาวแน่นอนจากเหตุผลดังกล่าวข้างต้นที่ผมได้กล่าวมานะครับส่วนตัวผมเองคาดว่าในวันที่ 29 ที่จะถึงเนี่ย 29 พฤศจิกายนเนี่ยกับความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาแล้วตามโมเดลที่ยกมาให้พี่น้องดูเนี่ยครับ น่าจะชัดเจนเป็นคำตอบแล้วว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยจะยังไม่ได้ฟินในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า 20 องศานะครับแต่ฟินแน่ๆนะยิ่งกว่าแช่แป้งก็คือหลังต้นเดือนธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ย จะได้โอกาสและต่ำกว่า 20 สำหรับภาคอื่นอย่างภาคเหนือและภาคอีสานไม่ต้องห่วงครับ เตรียมเสื้อกันหนาวไว้ได้เลยรอบนี้ปากสั่นแน่นอน 90% เพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าลมตะวันออกที่พัดมาเข้ามาเนี่ยฮะแล้วมาตัดขาลมหนาวเนี่ยเขาพัดมาไปไม่ค่อยถึงแล้วครับช่วงบนๆของประเทศเราเนี่ย ถึงตรงนี้ก็ต้องถามกลับท่านที่ถามผมมาว่าหนาวไหมนั้นอยู่ที่ไหนล่ะ อยู่ที่ไหนล่ะครับถ้าอยู่เหนือและอีสานยืนยันครับหนาวแน่นอนครับสวัสดีครับพี่น้อง